ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อและคุณแม่ รวมถึงท่านครูบาอาจารย์ที่เคารพ ยินดีต้อนรับกลับมาฟังกันอีกครั้งกับนักข่าวสายธรรม สู่เส้นทางสายธรรมะ เพื่อสอดแทรกหลักธรรม รวมถึงคำสอนทางพระพุทธศาสนา เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพยากรณ์ดวงเมืองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โหรวสุเตือนระวัง มกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2565 พยากรณ์ดวงเมืองโควิดระบาดอีก โหรวสุวสุวัฒน์คำหองกุล นักพยากรณ์ดวงชะตา ได้พยากรณ์ดวงครึ่งปีหลัง ดูดวงประเทศไทย ปี 2564 ภาพรวมเศรษฐกิจ สังคม เชื้อโรคระบาด ฉันมากับดวง นำย้ำกันชัดๆอีกครั้ง 2 เดือนสุดท้ายของปี 2564 ไปจนถึงต้นปีหน้า 2565 นั้น จะมีเหตุใดเกิดขึ้นบ้าง และถ้าหากไม่เตรียมรับมือ ราศีไหนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และหากไม่พร้อมเปลี่ยน จะตกต่ำอย่างชัดเจน โหรวสุพยากรณ์เอาไว้ว่า ภาพรวมประเทศหลังเดือนตุลาคม สถานะของรัฐบาลจะไม่ค่อยมั่นคงนัก และอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน และกลุ่มนักธุรกิจเหมือนเก่า รวมถึงการแตกคอกันในพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ และนโยบายต่างๆ ซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ถึงกุมภาพันธ์ปี 65 มีโอกาสสูงที่จะมีการประกาศยุบสภา หรืออาจจะเกิดรัฐประหาร ยึดอำนาจจากกองทัพในช่วงนั้นด้วย ระหว่างนี้ 3 เดือน รัฐบาลมีมาตรการ หรือนโยบายด้านเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อภาคธนาคาร ภาคธุรกิจ และการลงทุน รวมถึงการจัดเก็บภาษีของประชาชน ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องทำให้เสถียรภาพและความเชื่อมั่นของทางรัฐบาลตกต่ำลงในเรื่องการเมือง และยังทำให้เศรษฐกิจปลายปีที่พอจะฟื้นตัวกลับมานั้น กลายเป็นไม่สามารถฟื้นตัวได้เต็มที่นัก เพราะพอเข้าต้นปี 2565 ที่มาตรการหรือว่านโยบายดังกล่าว เริ่มมีผลบังคับใช้ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยกลับมาตกต่ำและมีปัญหาอีกครั้งเหมือนช่วงกลางปี 2564 เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 มีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดของไวรัสโควิดรอบ 4 พฤศจิกายน 2564 ตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตถึงจะเริ่มลดลงมาบ้างเมื่อเทียบกับช่วงกลางปี อย่างไรก็ตามจำนวนของผู้ติดเชื้อยังคงมีตัวเลขคงที่ต่อไป จนถึงต้นปี 2565 ซึ่งช่วงต้นปี 2565 ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 65 ก็มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการระบาดของไวรัสโควิดรอบ 4 ซึ่งอาจจะซ้ำเติมให้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในช่วงนั้นให้แย่ลงไปอีก ประกอบกับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ในช่วงปลายปี 2564 จะทำให้มีคนตกงานเพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงต้นปี และจะทำให้คนตกงานเลือกที่จะก่ออาชญากรรมและทำธุรกิจสีเทากันมากขึ้น การเติบโตของธุรกิจสีเทาจะทำให้เกิดกลุ่มผู้มีอิทธิพลและเจ้าพ่อรายใหม่ที่จะเข้ามามีอิทธิพลในสังคมและการเมืองในช่วงปี 2565 คุณผู้ฟังครับฟังมาถึงตอนนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างกรุณาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอเชิญรับฟังกันต่อครับ ดูดวงราศีที่จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาและเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ 1. คือราศีเมษ 2. ราศีพฤษภ 3. ราศีกรกฎ 4. ราศีกัน 5. ราศีมังกร คนที่เกิดลัคนาราศีที่กล่าวมานั้นถ้ายังไม่สนใจการเมืองปัญหาสังคมไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจในการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจอาจทำให้ชีวิตตกต่ำหันไปก่ออาชญากรรมร้ายแรงและอาจถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายได้ และนอกจากนี้โหรวสุท่านยังได้พยากรณ์ดวงชะตาสรุปดวงชะตาตามลัคนา 12 ราศีในปี 2565 โดยโหรวสุได้มีการบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีทองของลัคนาราศีไหนบ้างและลัคนาราศีไหนบ้างที่จะต้องเตือนล่วงหน้า โดยเริ่มจากราศีเมษ จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของการงานและการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีงานที่มั่นคงและรายได้เพิ่มขึ้นแต่ยกเว้นคนที่อายุเกิน 48 จนถึงวัยใกล้เกษียณอาจจะถูกบีบให้ต้องออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วคบหากันมาเกิน 6 ปีแล้วจะต้องมีการวางแผนแต่งงานภายในปีนี้ไม่งั้นจะมีเรื่องทะเลาะเลิกลากัน ราศีพฤษภ ช่วงหลังเดือนมีนาคมเป็นต้นไป จะเหมือนดวงชะตาเปิดทำอะไรก็ดีไปหมดมีโชคในการเดินทางและทำงานอะไรก็ดีไปหมดแต่ต้องระวังโดนคนหลอกให้ไปลงทุนพวกแชร์ลูกโซ่ทำให้ชีวิตสะดุด ส่วนคนที่มีคู่แล้วต้องระวังอย่าหูเบาเชื่อใครง่ายไม่งั้นจะมีเหตุให้ทะเลาะกับคู่ที่คบอยู่ ราศีเมถุน ตั้งแต่หลังเมษายนเป็นต้นไป ดวงการงานจะรุ่งมีผู้ใหญ่หนุนหลังให้ได้ทำงานใหญ่หรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกทั้งมีโชคลาภในเรื่องของการเงินแต่อย่าโลภมากไปเล่นการพนันหรือว่าลงทุนเกินตัวไม่งั้นจะกลายเป็นขาดทุนคนที่โสดยังไม่มีคนถูกใจเข้ามาก็อาจจะได้เจอคู่ผ่านการเดินทางไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวไกลๆราศีกรกฎ ยังคงเป็นปีที่มีอุปสรรคเข้ามาอยู่เยอะและต้องปรับตัวในเรื่องของการงานแต่เรื่องการเงินจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอย่างไรก็ตามคนที่เคยมีทำอะไรไม่ถูกหรือว่าทำผิดกฎหมายแล้วปกปิดเอาไว้ต้องระวังจะโดนแฉความผิดเรื่องเก่าๆจนเกิดเดือดร้อนโดยเฉพาะคนมีชู้หรือว่ามีคู่หลายคนส่วนคนโสดจะคบใครให้คบคนที่รู้จักตัวตนและประวัติดีแล้วเท่านั้นถ้าเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยไม่รู้ประวัติอย่าเสี่ยงคบ ราศีสิงห์ จะเป็นปีที่อะไรอะไรจะไม่เป็นไปตามแผนห้ามคาดหวังสูงในเรื่องของการงานและการเงินไม่งั้นจะผิดหวังและหมดกำลังใจโดยเฉพาะการลงทุนถ้าตั้งเป้าหมายเอาไว้เท่าไหร่ให้ลดลงมา 50% ถ้าไม่อยากผิดหวังส่วนคนที่มีคู่ครองต้องระวังจะมีเหตุให้ทะเลาะเลิกลากันเพราะเรื่องการเงิน ราศีกัน ปีทองของคนราศีกัน ดวงการงานและการเงินจะดีทั้งปีคนที่ทำงานมานานแล้วเจ้านายไม่เคยเห็นผลงานก็อาจจะได้เห็นและได้เลื่อนขั้นในปีนี้และคนที่ต้องการเรียนต่อหรือหางานทำในต่างประเทศอยู่ก็อาจจะได้ไปในปีนี้ส่วนคนโสดจะได้เจอคู่แท้ในปีนี้คนที่มีคู่คบกันมานานยังไม่ได้แต่งงานก็จะมีการวางแผนแต่งในปีนี้เช่นกัน ราศีตุล จะเป็นปีที่ต้องเหนื่อยในการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานและการใช้ชีวิตเพราะอะไรเดิมๆที่เคยทำมาแล้วดีจะไม่ดีในปีนี้และถ้าไม่เปลี่ยนก็จะถูกบีบให้ต้องเปลี่ยนกระทันหันจนอาจจะต้องตั้งตัวไม่ทันคนที่เพิ่งคบหากันกับแฟนยังไม่เกิน2 ปีถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะจะมีปัญหามือที่3หรือว่าแฟนเก่าๆเข้ามา ถ้าไม่ใช่คู่แท้ที่รักกันจริงจะมีโอกาสเลิกลากันสูง ราศีพิจิก ช่วงครึ่งปีแรกดวงชะตายังดีอยู่ต้องรีบฉวยโอกาสจะเปลี่ยนงานหรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆต้องรีบลงมือทันทีก่อนจะเข้ากลางปีช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 ไม่งั้นช่วงกลางปีจะเจอปัญหาเข้ามาในการทำงานจนไม่มีเวลาไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคนที่มีคู่ครองแล้วจะต้องระวังเรื่องเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กันทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยก้าวหน้า ราศีธนู เป็นราศีที่ดวงชะตาเด่นมากที่สุดในปี 2565 การงานและการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าใครวางธุรกิจส่วนตัวหรือหาซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ ก็ควรจะทำในปีนี้เลยเพราะถ้าเลยปีนี้ไป จะไม่มีโอกาสอำนวยอีกแล้วส่วนคนแต่งงานมีคู่ครองมานานแล้วยังไม่มีบุตรก็ควรวางแผนมีบุตรในปีนี้ ราศีมังกร ดวงชะตากลับมามีความมั่นคงแข็งแรงเหมือนที่ควรจะเป็นช่วงต้นปีจะเป็นช่วงที่มีโชคลาภในเรื่องของการงานส่วนช่วงปลายปีจะเป็นช่วงที่ต้องมีการเดินทางและทำงานที่ไม่ค่อยคุ้นเคยซึ่งถ้าผ่านไปได้ชีวิตการงานจะก้าวหน้าส่วนคนที่ยังโสดยังไม่มีคู่ครองจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาในปีนี้ ราศีกุมจะเป็นปีที่ต้องระวังเรื่องความใจร้อนเพราะการงานการเงินจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่อารมณ์ของตัวเองเพราะถ้าวางแผนการทำงานดีๆใจเย็นมักจะไม่ค่อยเจออุปสรรคหรือมีความผิดพลาดและมีศัตรูจนทำอะไรได้ลำบากส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องระวังโรคเก่าๆจะกลับมากำเริบ ราศีสุดท้ายราศีมีน เป็นราศีที่ดวงชะตานั้นดีขึ้นมากที่สุดเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าหลังจากที่ชีวิตมีอุปสรรคทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่นตั้งแต่มีนาคม 65 เป็นต้นไปการงานก็ราบรื่นทำอะไรก็สำเร็จแต่อาจจะมีข้อเสียที่ราหูเข้ามาล้วงทรัพย์มีเรื่องต้องเสียเงินแต่สามารถแก้เคล็ดได้ด้วยการสร้างหนี้ซื้อที่อยู่อาศัยหรือว่าลงทุนขยายธุรกิจได้จะกลายเป็นว่าเป็นหนี้แล้วมีโชคธุรกิจที่เริ่มต้นเติบโตได้ดีส่วนคนที่ยังโสดจะเจอคู่แท้เข้ามาแต่คนที่มีคู่ครองแล้วอย่าเพิ่งรีบแต่งควรไปลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อน สำหรับเรื่องราวที่ได้นำเสนอก็ขออนุญาตจบลงไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้จากเพจโหนวสุวสุวัฒน์คำหอมกุล และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทั้งหลายที่ได้เข้ามารับชมและได้กรุณากดติดตามทางทีมงานคนอ่านข่าวร่วมกับนักข่าวสายธรรมหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่คุณผู้ฟังนะครับ